ดูนะครับว่าจะมีคนออกหรือเปล่า นั่นไงมีคนออกจริงด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Redpotion บริการเติมเกมทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง นี่คือโปรโมชั่นของเกม Arena Breakout ผมบอกได้เลยว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน นอกจากนี้ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบเลย หากใครสนใจเติมเกมก็สามารถทักไปที่เพจ Redpotion รับเติมเกม หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Redpotion มีแอดด้วยนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาแข่งปล้นกันนะครับ สำหรับรอบนี้นะครับก็จะเป็นรอบคัดเลือกนะ ส่วนภูมิภาคที่ผมจะลงนะครับ แน่นอนว่าเป็นประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ กดยอมรับแล้วก็กดยืนยันได้เลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะลงแข่งเนี่ยจะไม่สามารถลงแข่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เนื่องจากเขาจะ จำกัดเวลาในการลงแข่งด้วยนะครับ อันนี้ผมลองลงในตอนกลางวันนะครับ ก็คือลงไม่ได้เลย คือถ้าจะลงแข่งเนี่ยต้องลงหลัง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ถึงจะเข้าร่วมแข่งได้นะครับ พอถึงเวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะไปลงแข่งกันเลยนะครับ พอถึงเวลาลงนะครับ ก็จะมีเซตให้สุ่มทั้งหมด สาม เซตด้วยกันนะครับ เราก็สามารถสุ่มเซตตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ มีกุญแจทองให้ด้วยนะ หรือว่าเปิดห้องไหนก็ได้ สอง ห้องนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้นะครับ ผมจะวิ่งย้อนนะ จะไม่วิ่งไปข้างหน้านะ ถ้าวิ่งย้อนเนี่ย เราจะสามารถอ้อมหลังศัตรูได้นะครับ และสามารถรู้ตำแหน่งศัตรูได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งไปนั้นเราอาจจะโดนโถมจากศัตรูที่อยู่ฝั่งขวามือก็ได้นะฮะ ดังนั้นถอยก่อนนะครับ แล้วสุดแมปใกล้ๆทางออกของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมี airdrop สุ่มนะครับ ส่วนข้างในนี้จะมีอะไรก่อนแล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะ โอ้โหมีหน้ากากสองอันนะครับ เอาอะไรดีทุกคน เอาแค่นี้ไปก่อนละกันนะครับ เอาไปเยอะเดี๋ยวมันหนักนะ มาดูกล่องตรงทางออกกันบ้างดีกว่านะครับ กล่องเขียวนี้จะมีอะไรดีหรือเปล่านะ แล้วในระหว่างค้นของเนี่ยก็ดูเพื่อนเดินเกมไปด้วยนะครับว่าเพื่อนจะเจอคนตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย มีเสาอากาศนะฮะ ในเกมนี้ที่ผมรีบวิ่งมาบ้านพักเนี่ยไม่ใช่อะไรครับทุกคน ก็คือรีบมาหาของกินนะ นี่ครับได้ของกินแล้วนะ เนื่องจากโหมดแข่งขันเนี่ยเขาจะไม่มีเครื่องดื่มให้นะครับเราต้องฟาร์มเองทั้งหมดเลยนะ บ้านพักน่าจะยังไม่มีคนฟาร์มนะครับ ของค่อนข้างเกลืออยู่เหมือนกันนะ
You are a brave one.
ถ้ามีเก็บเสียงก็ต้องเคลียร์บอทนะครับไปดูเซฟห้องพักกันดีกว่านะครับห้องนี้ใช้กุญแจผีในการเปิดนะ ข้างในเนี่ยก็จะมีตู้เซฟอยู่หนึ่งตู้เลยครับมาดูกันว่าจะมีของแดงออกหรือเปล่านะ ของดีซะไม่มีเลยนะครับ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ เสียงเนี่ยประมาณทางออกโมเตลนะครับเหมือนกับว่าจะมีคนออกใต้สะพานนะครับหรือว่าข้างๆโมเตลหรือว่าทางออก หกพัน นั่นเองนะฮะ ดูนะครับว่าจะมีคนออกหรือเปล่า นั่นไงมีคนออกจริงด้วยนะครับ ถ้าจะวิ่งไปน่าจะไม่ทันนะครับเพราะว่ามันอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเมตร ถ้าตรงนั้นมีคนดักนะครับ เราก็จะไปถึงตรงนั้นพอดีนะเขาก็จะเคลียร์ของเสร็จ แล้วก็จะเจอเราพอดีนะครับถ้าเราวิ่งไปแต่ถ้าไม่มีคนดักเขาก็จะกลับตรงนั้นได้เลยนะครับไปไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
Run.
เฮ้ ตรงนั้นคนยังไม่กลับครับ หรือไม่อาจจะมีอีกตีหนึ่งที่ยังไม่กลับนะ แล้วตรงที่เพื่อนเราอยู่เนี่ยคือตีต้นเกมดักอยู่นะครับตรงนั้นผมจะไม่ไปนะเนื่องจากมันเป็นแค่ตีต้นเกมครับของจะไม่ฟู บางทีอาจจะโดนดักจากตีต้นเกมครับส่วนใหญ่เขาจะดักสุดนะฮะผมก็เลยไม่ไปตรงนั้นครับผมไปเก็บตี้ใหม่ดีกว่าเพราะว่าตี้ใหม่เนี่ยเขาอาจจะฟาร์มตี้อื่นมาแล้วนะครับที่เหลือเราก็แค่เก็บเขาจากนั้นเราก็เก็บของเขากลับบ้านนะฮะนี่คือแผนนะทุกคน ไม่รู้ว่าสถานการณ์จริงเนี่ยจะเป็นตามที่เราคิดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะครับ นั่นไง เขาอยู่ข้างหน้าเรานี่เองนะฮะ น่าจะเปิดดูกล่อง airdrop หรือเปล่า ผมว่าน่าจะอยู่ตรงกล่อง airdrop แน่ๆนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับไม่แน่ใจว่าเหลือคนสุดท้ายหรือเปล่าไปดูของเขากันเลยดีกว่านะฮะ
Oh my God!
ทุกคนดูดิของที่เขาแบกมานะครับเต็มเป้เลย ผมไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกลับดีนะฮะคือของนี้แบบแน่นเลยนะครับผมก็จะพยายามทิ้งเซตที่ผมใส่มานะครับเพื่อที่จะเอามูลค่าของศัตรูนะฮะ นี่ครับแน่นๆเลยนะ ของของคนเมื่อกี้คนเดียวเลยครับ ได้สามแสนกว่าเลยนะครับ เหมือนผมจะเจอศพฟรีด้วยครับทุกคน ใครมานอนอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย น่าจะยิงกับคนเมื่อกี้นะครับ ดูหน่อยแล้วกัน ของในตัวเขาคือโดนรูทไปแล้วนะครับ ผมก็น่าจะเอาเป้กลับแล้วกันนะ เพื่อเอามูลค่านะครับ คนนี้น่าจะเป็นคนที่ไปยิงเพื่อนเรามานะฮะ เพราะว่ามีกระสุนเพื่อนเราด้วยนะ กระสุนเจาะสามนี่หว่าทำไมยิงบอทไม่ค่อยเข้าเลย เอ้า เพื่อนเราแตกไปแล้วนะครับ เขาน่าจะเจอคนที่ดักสุดนะ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปหรือว่าต้นเกมนะมันจะมีตี้ที่ดักสุดนะครับ ยิ่งเราเก็บไม่หมดตี้นะครับยิ่งอันตรายนะเพราะว่าเพื่อนเขาอาจมาแอบยิงเราได้นะครับ แล้วเกมนี้ยังไม่หมดแมปนะครับเขาอาจจะกลับทางเดียวกันกับเราดังนั้นเราต้องชิ่งกลับก่อนนะเนื่องจากของเต็มเป้แล้วนะครับเก็บต่อไม่ไหวแล้วนี่ก็ เอ็ม หนึ่ง ศูนย์ กับ เอ็ม เค นะครับ และเวลาออกเนี่ยก็อย่าลืมปาสโมกก่อนออกด้วยนะครับจะได้ไม่โดนยิงฟรีนะ สำหรับเกมนี้ผมคาดว่าผมน่าจะมาถึงก่อนศัตรูนะศัตรูก็น่าจะวิ่งตามผมมานะครับ เขาน่าจะมาออกที่เดียวกันกับผมนะเพราะว่าตีต้นเกมเนี่ยเพิ่งเก็บเพื่อนเราไปนะครับ เกมนี้ได้ สามแสนหกหมื่น กับอีกหนึ่งคิวนะครับหนึ่งคิวเนี่ยมันได้ ห้าหมื่น แต้มเลยนะครับทุกคน ส่วนของที่ฟาร์มออกมาเนี่ยจะไม่ได้นะครับก็คือส่งเป็นคะแนนหรือส่งเป็นแต้มทั้งหมดเลยนะครับเราไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับในโหมดแข่งขันนะเราจะได้แค่แต้มกิจกรรมเท่านั้นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าถึงเวลสิบเนี่ยจะได้กุญแจผีนะครับดังนั้นเราก็ต้องเล่นอีกนะ ตอนนี้เราเวลห้านะครับผมว่าผมเล่นสองเกมเนี่ยน่าจะได้กุญแจผีดังนั้นเราไปลุยในเกมที่สองกันเลยนะครับ สำหรับเซตที่เราจะไปลุยเลยครับโอ้โหแต่ละเซตนี้ก็ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียว แต่ผมว่าปืนที่เหมาะกับผมที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นปืนพกซะมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นลูดเนื้อและ damage แรงมากถ้าเรายิงที่ขานะครับ แต่พร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับ ถ้าผมฟาร์มเหมือนเกมที่แล้วเนี่ยมันก็จะดูน่าเบื่อใช่ไหมเอาเป็นว่าเกมนี้เราไปบู๊กันเลยดีกว่าว่าจะเดือดแต่แค่ไหนเข้าโหมดเตลกันเลยนะครับ โอ้โหบอทเปิดจุดแล้วเลยครับผมจะไม่ยิงบอทนะศัตรูจะรู้ตำแหน่งของเรานะครับ ให้ศัตรูรู้แค่ตำแหน่งบอทก็พอนะฮะ โอ้โหเว็บเพียบเลยด้านบนเลยครับเดี๋ยวขอเช็คทางด้านซ้ายก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมีเว็บทางด้านซ้ายน่าจะมีคนนะครับ เก็บไปหนึ่งครับ เฮ้ยเลเซอร์ใครวะเนี่ย เอาทีมเดียวกันโอ้โหยิงเพื่อน โอเคเดี๋ยวขอรีกระสุนรีเลือดก่อนนะครับ รีเสร็จแล้วเราก็ลุยต่อได้เลย เอามีเวฟด้านหน้านะครับ มาอีกแล้ว ก็มาดีครับ หมดแม็กบอกเลย บอกเพื่อนก่อนนะครับ เราเก็บไปอีกหนึ่งนะ ตอนนี้มี คนวิ่งอยู่ด้านบนหนึ่งคนนะฮะ หิวน้ำเฉยเลยนะครับ เกมนี้ผมไม่ได้ฟาร์มน้ำมานะฮะ ถ้าเรากระหายน้ำแบบนี้ศัตรูจะได้ยินนะครับถึงแม้ว่าเราจะเดินอยู่เขาก็ได้ยินนะ เหมือนเขาจะมาชาร์จผมนะฮะ ดังนั้นรอเลยนะครับ มาไหม ถ้ามานี่ลูดขาหายแน่นอน เขาเอาระเบิดมาให้เราอะ เขาปาระเบิดครับเขาไม่กล้าชาร์จเขาเล่นระเบิด เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ ผมจะชาร์จเขานะเพราะว่าเขาไม่กล้าเข้านะครับโอเคได้จังหวะแล้ว เรียบร้อยครับ คือเขาเล็งขาผมเหมือนกันนะแต่กระสุนเราลั่นเร็วกว่านะครับ ในไฟนี้เราก็เลยชนะนั่นเองนะฮะ จริงๆคนนี้เขามีกล็อกด้วยนะครับหรือว่า จี สิบแปด ซี นะมันจะได้เปรียบระยะประชิดมากๆเลยครับ แต่ว่าเขาไม่เล่นนะอันนี้เป็นปืนเพื่อนเรานะครับ ถึงแม้ว่าเก็บให้เพื่อนเนี่ยก็ไม่ได้ออกแล้วทุกคนดังนั้นเราเก็บแค่ของศัตรูนะครับ ของคนนี้ มีแค่นี้ครับกระเป๋าเขาน่าจะอยู่ด้านบนนะ นี่ไงกระเป๋าอยู่ด้านบนเพียบเลยนะครับ ตี้นี้น่าจะเป็นตี้เปิดเซฟโมเตลนะครับ ไม่มีของแดงนะทุกคน ไปดูกระเป๋าอีกใบนึงนะครับ ใบนี้เป็นกระเป๋าเพื่อนเรานะ อันนี้เป็นกระเป๋าที่ผมฟาร์มมานะครับ ซ้อนมาอย่างดีเลย ไม่รู้จะเอากลับยังไงแล้วเลยครับ ตอนนี้หิวน้ำนะทุกคน หิวน้ำแต่ว่าน้ำไม่มีนะครับมีแค่อาหารนะ นี่ครับกระเป๋าผมก็จะมีของเท่านี้เลย ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกลับดีนะ หลังจากจัดของเบ็ดเสร็จนะครับก็ได้มา สี่แสน นะครับทุกคนไม่มีของแดงแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ นี่ครับเขาเปิดห้องเซฟนี้ไปไปที่เรียบร้อยนะ ห้องเซฟก็เปิดไปแล้วครับของแดงไม่มีนะ
Supplies here!
Understood.
แล้วข้างหน้าโมเตลก็มีศพฟรีอีกหนึ่งศพนะครับ
Supplies here!
เพื่อนเราน่าจะมีของมาเยอะครับเดี๋ยวศพนี้ให้เพื่อนเก็บไปเลยแล้วกันเดี๋ยวดูข้างในนะครับว่ามีของแดงหรือเปล่า โอเคไม่มีเลยครับเกมนี้ไม่มีของแดงเลย ในโหมดแข่งขันนะครับของแดงเนี่ยไม่สามารถใส่เซฟได้เพราะว่าเขาไม่ให้ใส่เซฟนะครับ ไม่ว่าจะฟาร์มอะไรมาก็ตามนะครับกฎคือใส่เซฟไม่ได้นะครับเก็บได้แค่ใส่กระเป๋าใส่สายโยงเท่านั้นนะ และก็ต้องรอดชีวิตออกไปได้เท่านั้นครับหากไม่รอดก็เท่ากับว่ากลับศูนย์นะครับ โอเคเรากลับบ้านเลยดีกว่านะ ส่วนของที่ผมฟาร์มมาหรือว่าเก็บมานะครับก็ซ้อนได้เต็มที่เท่านี้แหละทุกคนแล้วเงินในตัวเนี่ยมีไม่ถึง หกพัน นะครับไปออก หกพัน ไม่ได้นะ ออก หกพัน ไม่ได้ก็ต้องไปออกสุดแมปนะครับ ดูจากค่าปิงเนี่ยก็คือคนหมดแมปแล้วนะครับแล้วก็ฟาร์มฟรีแล้วก็วิ่งออกสบายๆเลย คงไม่มีใครมาดักนะ ไม่น่ามีนะฮะ เก็บนี้ได้ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับแล้วก็เก็บมาด้วยสามคิวนะฮะแล้วมูลค่าของทั้งหมดเนี่ยก็คือนับเป็นคะแนนหรือว่านับเป็นแต้มนะครับไม่สามารถเอาของออกไปขายได้นะ มูลค่าของก็หนึ่งหน่วยเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับส่วนมูลค่าคิวก็คือหนึ่งคิวเท่ากับ ห้าหมื่น แต้มนะผมเก็บไปสามคิวก็ได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้มนะครับ ถ้าลงแข่งปล้นแล้วถ้าเราไม่ติดท็อปจะได้อะไรนี่เลยครับทุกคนได้กุญแจผีนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากได้กุญแจผีนะครับผมแนะนำให้เล่นใจเย็นๆเหมือนกับผมเลยนะครับนี่ผมเล่นแค่สองเกมเองนะครับก็ปลดล็อกกุญแจผีเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าผมมีเวลาเล่นเหมือนกับคนอื่นนะครับแน่นอนว่าที่หนึ่งต้องมาแล้วไหม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้กุญแจผีฟรีเอาไว้เปิดห้องเซฟฟรีๆนะครับก็อย่าลืมมาเล่นแข่งปล้นกันนะครับเล่นสองเกมก็ได้แล้วนะแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บายบายครับ